วิธีนะครับที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขนะครับ แม้คนรอบข้างเนี่ยจะเป็นไปด้วยคนคิดลบเต็มไปด้วยคนขี้โมโห แล้วก็แบบขี้งอนขี้น้อยใจนะครับ ใครที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็คือว่าสามีอยู่กับลูกนะครับ สามีก็เป็นคนคิดลบ เวลาเราตั้งใจทำอะไรก็ตาม แล้วรู้สึกว่าเขาขัดไปหมด ไอ้นู่นก็ไม่ดี ไอ้นี่ก็ไม่ดีนะ พยายามแบบตั้งใจดีนะ สุดท้ายมาบั่นทอนกำลังใจเรานะครับ ซึ่งน่าจะเจอกันบ่อยก็คือคนที่บั่นทอนได้ดีที่สุดก็คือคู่ชีวิต หรือบางครั้งเนี่ยเราทำงานมาเหนื่อยๆนะครับ มางอนเราลูกแบบงอแงเอาแบบต้องการให้เรางอเราก็เหนื่อยคนรอบข้างเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วเราจะมีความสุขในความสัมพันธ์ได้ยังไงนะครับ วันนี้ผมมีคำตอบสิ่งแรกที่คุณจะเข้าใจเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้คุณรู้ไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เกิดข้างนอกข้างนอกเนี่ยมันเป็นแค่สวิตช์ข้างนอกมันมันเป็นตัวกระตุ้นให้เราเนี่ยมีความรู้สึกบางอย่างขึ้นมา แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มจากข้างในของคุณที่คุณติดตั้งโปรแกรมไว้มนุษย์เราเนี่ยจริงๆแล้วมีโปรแกรมบางชนิดอยู่คล้ายๆกับมือถือคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์ที่ถูกวางโปรแกรมไว้ ซึ่งโปรแกรมเนี้ยถูกวางตั้งแต่วัยเด็กเป็นเงื่อนไขที่เราเกิดกับพ่อกับแม่เราเนี่ยสมมติว่าตอนเด็กเนี่ยเราเป็นคนที่อยู่ในบ้านที่พ่อเป็นคนขี้โมโหใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกเราก็รู้สึกว่าจะรู้สึกเครียดกับคนที่โมโหง่าย ทุกครั้งที่เวลาใครมาโมโหกับเราตอนที่เราโตแล้วเนี่ยความทรงจำวัยเด็กมันก็มาทันที เพราะว่าตอนเด็กเนี่ยเราอ่อนแอแล้วก็เรายังไม่มีแรงเราไม่มีความสามารถที่จะทำบางอย่างได้ เราต้องอาศัยพ่อกับแม่ของเราสุดท้ายเนี่ยความทรงจำเก่าก็ถูกกระตุ้น แล้วก็เราก็รู้สึกเครียดกับการที่แบบมีใครมาโมโห บางทีเราไปเจอพี่น้องแบบขี้งอนขี้น้อยใจคิดลบมันทำให้เราเนี่ยถูกย้อนไปความทรงจำในในตอนเด็กๆทั้งหมด หรือเราอาจจะเคยแบบผิดหวังกับความรักครั้งก่อน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจิตของเราหรืออีโก้ของเราหรือโปรแกรมของเราเนี่ยก็จะพยายามป้องกันไม่ให้เจอเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็เกิดอาการคิดลบทำให้เราเนี่ยตั้งตัวเตรียมพร้อมให้อยู่กับคนรอบข้างนะครับ วิธีเดียวครับที่จะทำให้อาการเหล่านี้หายอย่างรวดเร็วทันทีก็คือว่าการโคชชิ่งปลดล็อกกับจิตใต้สำนึกเท่านั้น เพราะว่าให้เราเข้าใจว่าอะไรที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกเนี่ยมันไม่สามารถแก้ได้ด้วยวิธีปกติ แก้ได้ด้วยคำพูดธรรมดา มันเหมือนกับว่ามีฝาล็อกไว้ แล้วก็การที่จะให้ฝามันแก้ไขข้างในได้ใต้ฝาเนี่ยมันเป็นความทรงจำเป็นพฤติกรรมเป็นอารมณ์ต่างๆในวัยเด็กที่ถูกบันทึกเพื่อเราใช้กับให้กับคนรอบข้างในอนาคต เพราะฉะนั้นการที่จะกลับไปแก้ปัญหาต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันเราก็ต้องเข้ากลับไปแก้ปัญหาในอดีตว่าในอดีตเนี่ยมันมีข้อดียังไงกับการที่พ่อแม่เป็นแบบนี้กับการที่คนรอบข้างเป็นแบบนี้กับการที่เขาขี้โมโหกับการที่เขาแบบเอาแต่ใจหรือการที่เขาแบบคิดลบอะไรแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับโปรแกรมของเราเนี่ยในวัยเด็กเนี่ยเกิดการยอมรับพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ของผู้คนทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสงบสุขเวลาที่เราเจอเหตุการณ์ในปัจจุบันนะครับใครที่อยากแก้ปัญหาเหล่านี้แก้ให้ขาดนะครับการโคชชิ่งเป็นวิธีที่ มีประสิทธิภาพที่สุด การที่เราบางทีไปอ่านหนังสือไปปรับ mindset หรือไปสัมมนาหรืออะไรก็ตาม มันเหมือนกับเราไปแก้ที่ผิว จิตใต้สำนึกเราไม่เปิด พอจิตใต้สำนึกเราไม่เปิดเนี่ย มันจะเกิดอาการที่ว่าดีแป๊บหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือถ้าเกิดจะต้องให้ทำทีละนิดทีละนิดเนี่ย มันจะต้องกินระยะเวลาแบบยาวนานมาก บางทีเราต้องฝืนกับตัวจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเป็นปีๆหรือ สามสี่ ปีกว่าพฤติกรรมจะเปลี่ยนเหมือนคล้ายๆกับรูกระปุกที่แบบเล็กๆแล้วก็หยอดเข้าไป แต่ถ้าเกิดเราทำการวิธีการก็คือ coaching เนี่ยเหมือนเราเปิดฝาออกไปเลย เราหากุญแจแล้วก็ไปเปิดฝาในจิตจิตใจของเรา แล้วก็เข้าไปชำระล้างเข้าไปแก้ในสิ่งที่แบบมันเป็นความเจ็บปวดในอดีตเนี่ยพอเราเปิดแล้วปิดกลับมาอีกทีนึงเนี่ยเราจะเหมือนเปลี่ยนเป็นคนใหม่ แล้วก็เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นแบบนี้เราเปลี่ยนได้ทันที หลายๆคนที่เคยมีประสบการณ์เนี่ยก็ได้รับผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ก็ลองติดตามได้ในเพจของ Coach Adinan นะครับ ผมมี testimonial มีอะไรต่างๆ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะโค้ชปลดล็อกก็ inbox เข้ามาขอให้ทุกคนนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับก็ให้รู้ไว้ว่ามันไม่ใช่ข้างนอก มันมาจากข้างในจิตใจของเรา ถ้าเกิดเราแก้ข้างในข้างนอกจะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างนะครับ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข